ความมั่นใจมันไม่มี
เปิดเลย เปิดขึ้นเลยเปิดคลิปเลย เกี่ยวเนี่ย คุณจะไปยกอะไร
ยกเอาตัวรอด
ที่หัวเป็นสองวันนี้อย่าไปคุยมาก
ยกหัวเอาตัวรอด
คุยไหมตัวแก่คุย
ติ๊บขึ้นเยอะ
4-2 เดี๋ยวส่งเลยส่งเลยเลยส่งนี่ โอ้ยเปิดก่อนที่ไม้ดีว่ะดีแล้วอย่างเงี้ยสวยแล้ว ถ้ามันดีแล้วดีมันยาก
เพื่อนมันพูดอยู่ไหนหัวเป็นยังก็ไม่ถึงนะ
มาชมตะกร้อ33นะครับ เป็นเหลี่ยมแลกข้ามหัวแปรกันนะครับ ระหว่างพี่ตูบเสรีไทยนะครับกับป๋าชาตินะครับ ฝั่งนี้นะครับกระติ๊บน้อยนะครับหน้าขวานะครับตรงกลางก็เป็นพี่เหลือเฟือนะครับแล้วก็ซ้ายสุดนะครับเป็นป๋าชาตินะครับ รวมตัวเฉพาะกิจนะครับส่วนฝั่งโน้นนะครับ หน้าขวาเป็นพี่ตูบนะครับพี่ตูบเสรีไทยคนกลางเป็นน้องเชียร์สวนสยามนะครับแล้วก็เสื้อสีน้ำเงินนะครับ หน้าซ้ายนะครับเป็นพี่ไปสวนสยามนะครับ เหลี่ยมเสิร์ฟแปรได้หมดทุกคนนะครับแลกข้ามหัวแปรระหว่างพี่ตูบกับป๋าชาตินะครับ เกม13แต้มไม่มีดิวนะครับชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับเป็นเหลี่ยม แก้มือ ไกลๆนะครับของฝั่งนี้นะเพราะว่าเหลี่ยมก่อนหน้านี้นะพี่เหลือเฟือกับน้องกระติ๊บน้อยนะแพ้ไปนะครับ ก็เลย เอาป๋าชาตินะครับลงมานะครับมาเป็นตัวทำแทนนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะสกอร์ฝั่งทางทีมงานสวนสยามนะนำไป 5-2 แล้วนะครับฝั่งนี้รวนนะครับ ว่าไม่เคยจับคู่กันนะครับน้องกระติ๊บน้อยกับพี่เหลือเฟือนะครับ ไม่ค่อยรู้ใจกันนะเสิร์ฟหายเสิร์ฟหายเลยนะครับพี่เหลือก็ขาดความมั่นใจไปเยอะนะครับเกมยกไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยเป็นหน้าที่ของน้องกระติ๊บน้อยนะครับเป็นตัวยกแทนนะครับสำหรับ เกมนี้นะครับพี่เหลือนี่หลุดเยอะนะครับเพราะว่าใช้กำลังไปค่อนข้างเยอะๆในเกมก่อนนะครับขาอาจจะล้าบ้างนะครับแต่ฝั่งโน้นนะโอ้โหนะพร้อมที่จะเกี่ยวพร้อมที่จะยกนะครับ ยกมาติดเกี่ยวน้องกระติ๊บน้อยลูกนี้ป๋าชาตินะครับมงไม่ถูกลูกนะครับ โอ้นะฝั่งทาง ทีมงานสวนสยามนะเล่นง่ายไปแล้วนะครับ เกม แต้ม5-2นะครับ น้องเชียร์หยอดมาหากระติ๊บน้อยเปิดยกเข้าไปป๋าชาติมงจ่อจ่อพลิกเน็ตลงนะครับ เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะสำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ นัทไก่แจ้สาธรด้วยนะครับเมื่อกี้นี้เห็นอยู่นะครับ ไม่ทราบว่ากลับ ไปหรือยังนะครับ ลูกนี้ยกมาโล้นพี่ตูบตามไม่ถึงพี่เหลือเปิดให้กระติ๊บน้อยยกเข้าไปตีโอ้โหยังเกี่ยวได้อยู่นะครับพี่ไปยกเข้ามาสวยนะ ตีเกี่ยว จ่อๆนะครับหายนะครับโอ้พี่ตูบนี่ถือว่าตีดีนะครับผมคิด ดีแล้วนะครับถ้าฝนไม่ตกนี่ผมน่าจะเสร็จพี่ตูบนะครับ ดีที่ฝนมาช่วยนะครับก็เลยยกเลิกไปนะครับ เต็ม5-2แล้วเสิร์ฟมาหากระติ๊บน้อยยกเข้าไปป๋าชาติลูกห่างนะครับแต่ว่าตีดีนะครับ ตีโยงหลังไปนะครับน้องเชียร์ลูกว่านึกว่าลูกออกนะครับหลบ ลงหัวมุมเลยนะครับ แชร์ไปขอบคุณนะครับพี่ไก่แจ้นะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็แชร์ให้นะครับเต็ม2-5นะครับ น้องเชียร์นะครับเปิดหัวยกเข้าไปล้นนะพี่ตูบตามไม่ถึงนะ ลูกนี้ทำเต็มได้ไหมป๋าชาติลูกต่ำนะครับไปประคองข้ามก่อนนะครับลูกนี้ล้นอีกครั้งหนึ่งนะครับกระติ๊บน้อยจะพลาดอีกไหมลูกยกดีนะครับตีจอๆอย่างนี้ก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับไล่มาอีก1แต้มนะครับเป็น3-5นะครับยัง ถือว่าค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีนะครับในช่วงต้นเกมนะครับ ถ้ายกให้ได้ในป๋าชาติเนี่ยน่าจะตีดีกว่าทางพี่เหลือเฟือนะครับเพราะว่าพี่เหลือเฟือเนี่ยเป็นตะกร้อเวทตัวยกนะครับ ตีไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ป๋าชาติลงมานี่เป็นตัวทำแทนนะครับ ก็คู่ขี้สูสีนะครับกับพี่ตูบนะครับ สำหรับตัวทำขึ้นอยู่กับตัวยกแล้วนะครับว่าใครจะยกเข้าจุดยกแม่นกว่ากันนะครับ แต่ว่าความเข้าขาคุ้นเคยนี้ต้องยกให้ฝั่งทางสวนสยามแน่นอนนะครับเพราะว่า จับคู่กันตลอดซ้อมด้วยกันตลอดนะทีมงานสวนสยามนะฝั่งนี้คู่เฉพาะกิจนะครับระหว่างกระติ๊บน้อยกับทางพี่เหลือเฟือนะครับแต้ม3-5แล้วเสิร์ฟไปน้องเชียร์ยกเข้ามาพี่ตูบนะครับมงพลิกเน็ตลงนะครับจ่อหน้าเน็ตเลยนะครับ แอดมินคู่อุ้มบางพีสู้ได้ครับโอ้โหนะฮะ ไม่รู้จะสู้กับใครนะครับถ้า2-2นี่ก็พอมีลุ้นนะครับถ้า3-2นี่ก็จบนะครับผมมงไม่แรงนะครับติดเกียร์หมดนะครับลูกนี้ยกเข้าไปจ่อหัวเน็ตกระโดดหลอกนะครับลูกล้นนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีนะครับคุณตาต้านะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ทักทายเข้ามานะครับ แต้ม3-5นะครับกระติ๊บน้อยนะโยงหลังไปนะซื้อเกมเกี่ยวแล้วนะครับ พี่ไปยกล้นมาพี่เหลือโอ้โหนะฮะตกใจนะฮะพี่ตูบนี่เวอร์ไม่ถึงนะครับพี่เหลือเปิดแฉลบเองนะครับ น่าเสียดายนะครับลูกล้นมาเยอะนะครับ แต้ม5-3นะครับพี่ไป เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟมาหาพี่เหลือนะครับพี่เหลือเปิดไปไหนนะโยงหลังห่างนะครับเปข้ามก่อนนะครับ พี่ไปเปิด1-2ยกเข้ามาจ่อหัวเน็ตอย่างนี้ไม่เหลือนะครับโอ้โหนะพี่เหลือนี่ฟอร์มหลุดไปดื้อๆนะครับ ความมั่นใจแกหมดแล้วนะครับ ต้องกลับเข้าสู่เกมให้ได้นะสำหรับพี่เหลือเฟือปีศาจตะกร้อนะครับ เพราะว่าตะกร้อเพิ่งครึ่งทางเองนะครับ แต้ม6-3นะครับ พี่เหลือ โอ้โหนะจะยิงเสิร์ฟหาพี่เหลืออย่างเดียวนะสำหรับพี่ไปนะครับ
ปล่อยแล้วป้าง7-1ยังชนะสบายสบาย
ปีศาจตีไม่ผ่านสวนสยามครับผมใช่นะครับลุงแจ้หัวดีคนหนึ่งครับ FC ติดตามใช่ครับ พี่ไก่เจแต่ก่อนก็ถือว่าตีหัวดีนะฮะ ทุกวันนี้ก็ หันมาเป็นแอดมินแทนแล้วนะสำหรับพี่ไก่เจนะครับ ลูกนี้กระติ๊บน้อยเสิร์ฟโยงหลังไปนะครับ น้องเชียร์ยกเข้ามาโหลน นี่นะถ้าไม่ตกใจก็พอจะสู้ได้นะครับมงไปอูนะครับพี่ไปเกี่ยวได้นะครับน้องเชียร์ยกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งกระติ๊บน้อยเกี่ยวหลังเท้าได้ ต้องไปข้ามก่อนนะครับเพราะว่าลูกห่างนะครับ น้องเชียร์นะยกเข้ามาพี่ตูบ หัวหลังมากระติ๊บน้อยไม่ทันนะครับยืนห่างเกินไปนะสำหรับกระติ๊บน้อยนะ แอดมินแอบเล่นขานอกไหมครับโอ้นะคุณมโนมนนะคุณทนายนะครับ เข้ามารับชมด้วยนะครับ คู่นี้ก็เชียร์ก็ เป็นแอดมินนะครับถ้าคู่ไหนผมเชียร์เนี่ยไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ทางแฟนเพจก็อาจจะไม่ได้ดูนะครับ ส่วนคู่นี้ก็มาบรรยายเกมให้ทาง แฟนๆทางบ้านได้รับชมก็แล้วกันนะครับมงดีนะสำหรับทางด้านป๋าชาตินะครับ เหลี่ยมนี้ เหลี่ยมแก้นี้มีหมวดชาติมาเสริมลุ้นเหลือเรียกความมั่นใจคืนมาใช่นะครับ ทางพี่เหลือนี่ถ้ามีความมั่นใจนะครับ ก็น่าจะสูสีนะน่าจะมีสิทธิ์สู้ได้นะครับ ต้องคืนฟอร์มมาให้ได้สำหรับพี่เหลือนี่นะครับถ้ามี ความมั่นใจแกมานะแกจะมีเกมเกี่ยวนะสำหรับพี่เหลือนะครับต้องคืนสู่เกมให้ได้นี่นะครับโชว์เกมเกี่ยวทั้งสองคนแล้วนะครับตีโอ้โหนะ ลูกนี้ยังไงนะ ยังอยู่นะฮะนักกีฬาเถียงกันเองนะบอกว่าฟาวล์นะครับพี่เหลือโอ้นะไปไปมามาฝั่งโน้นทำได้ดีกว่านะครับ เถียงกันนะครับ กรรมการบอกว่าไม่ฟาวล์นะครับ ไปมามาฝั่งนี้หลุดไปเองนะครับ สงสัยสวนสยามรามอินทรากินทุกแผล ก็มีสิทธิ์นะครับแต้ม6-3อยู่นะครับพี่เหลือเปิดไปไหนนะฮะโอ้นะครับเหลี่ยมตีหัวนี่ตีไม่ได้นะลูกห่างนะครับพี่เหลือนี่รู้สึกว่าจะหลุดไปเยอะนะครับมงมาเข้าข้างขวาแท้ๆนะครับยังแตกกลับหลังไปเยอะนะครับ หมวดชาติก็ประคองข้ามก่อนนะครับตีมาเกี่ยวได้อยู่นะครับกระติบน้อยลูกห่างยอด ติดพี่ไปแล้วนะฮะเปิดโอกาสที่จะเป็นแต้มฝั่งโน้นนะครับมงพลิกเน็ตลงเป็นแต้มนะนี้ออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็น7-3นะครับ7แต้มนี่ขอเปลี่ยนฝั่งนะครับไปอยู่ฝั่งโน้นบ้างนะครับคู่เฉพาะกิจนะครับ3คน3ค่ายนะฝั่งทางพี่เหลือกระติ๊บน้อยแล้วก็ ป๋าชาตินะครับ ส่วนฝั่งนี้นี่เป็นทีมงานสวนสยามจับคู่กับเสรีไทยนะครับสวนสยามนี่ตัวยกคู่นะครับก็เลยความเข้าขาความคุ้นเคยเนี่ยโอ้ดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ เกมเกี่ยวเกมยกนะครับฝั่งโน้นนี่ถ้าพี่เหลือเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้นี่น่าจะมีโอกาสสู้นะครับ แต่แพ้ไปแล้วนะเหลี่ยมแรกนะครับความมั่นใจก็เลยหายไปเยอะเลยนะครับสำหรับพี่เหลือนะครับเอาใจช่วยเหมือนกันนะครับให้สูสีกว่านี้นะครับ เกมจะได้ มีรสชาติดีกว่านี้นะฮะ แต้ม3-7นะครับพี่ น้องกระติ๊บน้อยนี่นะครับความมั่นใจนะครับ ไปไปมาๆก็เสิร์ฟไม่ข้ามเองนะครับ ฝั่งทางสวนสยามได้เสิร์ฟนะครับน้องเชียร์นะครับ แต้ม7-3นะน้องเชียร์เสิร์ฟไปพี่เหลือเปิดหัวกระติ๊บน้อยไล่ยกเข้ามา หมดชาตินะครับกระโดดหม่งพลิกเน็ตลงนะครับถ้ายกให้แกได้แกก็ตีคมนะครับสำหรับป๋าชาตินะครับ ถ้าได้ตัวยก ดีๆมานะครับแกตีหายเหมือนกันนะครับลูกจ่อหน้าเน็ตนะครับ แกไม่ได้ตีศาสตร์แกตีฝั่งหน้าเน็ตเลยนะครับแต้ม3-7พี่เหลือขอเสิร์ฟเรียกความมั่นใจหน่อยนะครับ พี่ตูบลูกห่างโยงหลังมาลูกนี้ตะกร้อออกนะครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็น4-7นะครับถ้าพี่เหลือมีเสียงแสดงว่าแกมีความมั่นใจนะครับถ้าแกเงียบนี่คือว่าจบนะครับตะกร้อนะครับ ดูสไตล์พี่เหลือนี่ก็รู้นะครับถ้าแกมีเสียงเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ แกมั่นใจนะครับ ตอนนี้ยังเงียบอยู่นะสำหรับพี่เหลือเฟือนะครับ ลูกนี้โยงหลังไปกระติบน้อยทันไหมไม่ทันนะครับเจอลูกมงโยงหลังนะครับ จริงเท่าไหร่น้องบัดดีพี่บุญเทียนออสถมคำด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับชิงอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ แต้ม7-4นะครับ เสิร์ฟหยอดไปนะกระติบน้อยเปิดยกเข้ามาจ่อหัวเน็ตป๋าชาตินี่นะครับ โอ้นะฮะมงไม่ถูกลูกนะครับป๋าชาตินะครับบอกว่าติดเสานะครับ น่าเสียดายนะครับยกลูกนี้ถือว่าดีนะแต่ว่าป๋าชาตินี่มงไม่ทันนะครับ8-4แล้วนะครับเสิร์ฟหยอดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับกระติบน้อยยกเข้ามาให้แก้มือนะฮะมงจ่อๆนะครับเรียบร้อยนะครับ ให้แบงค์แก๊งน้ำลายปีศาจลงไปแทนเหลือ และไปเมแทนหมวดชาติ และมีกระติบน้อยขอแก้พุทธบูชาใช่นะครับก็น่าจะดูดีกว่านะครับ แต้ม4-8นะครับเสิร์ฟมาหาพี่ไปนะครับเปิดน้องเชียร์ยก ลูกนี้น่าจะเกี่ยวได้พี่เหลือขอเรียกความมั่นใจลุกยกต่ำนะป๋าชาติมงไม่ทันนะครับ สไตล์แกก็ส่วนมากจะยกต่ำนะครับ ถ้าเป็นน้องแบงค์นี่เตะมงทันนะแต่ว่าเป็นป๋าชาติเนี่ยแกความเคลื่อนไหวแกจะมีช้ากว่าทางด้านน้องแบงค์นะครับมงไม่ทันนะครับยกลูกต่ำนะครับต้องสูงไว้นะครับแต้ม8-4นะครับ เสิร์ฟไปไม่ข้ามนะครับ พี่เหลือนี่ถนัดยกต่ำนะครับ แต้ม4-8นะครับพี่เหลือนะเสิร์ฟไล่เส้นมานะน้องเชียร์เปิดยกเข้าไปลูกห่างนะครับ เกี่ยวได้แล้วนะมีโอกาสที่จะเป็นแต้มกระติ๊บน้อยโยงมาป๋าชาติมงเรียบร้อยนี่นะป๋าชาติบอกว่าชอบลูกสูงนะครับไม่ชอบลูกต่ำนะครับ ถ้าลูกสูงนี่แกทำได้ดีนะสำหรับหมวดชาตินะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะเป็นฝั่งทาง ทีมงานปีศาจนะครับพี่เหลือนะครับ เริ่มจะมีเสียงขึ้นมานะครับ น่าจะใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะสำหรับกองเชียร์ทางด้านปีศาจตะกร้อนะครับเริ่มจะมีเสียงขึ้นมาแล้วนะยกไป โอ้โหตีดีนะสำหรับพี่ตูบเสรีไทยนะครับ ปักไปฝั่งหน้าซ้ายของน้องกระติ๊บน้อยนะครับ8-5นะครับเสิร์ฟไปพี่เหลือเปิดนี่นะส่วนมากจะเปิดแฉลบหลังนะครับทำให้เกมยกนี่ยกยากนะครับไม่เหมือนเปิด อยู่กับตัวนะครับพี่เหลือนี่ไม่ถนัด เปิดด้วยนะครับแกจะถนัดรับแล้วก็ยกเองนะครับ ทำให้ เล่นอึดอัดนะครับไม่เป็นไปตามสไตล์ของแกนะครับ แกเปิดบล็อกเดียวนี่เปิดไม่ค่อยเป็นนะครับส่วนมากแกจะรับแล้วก็ยกเลยนะครับ ลูกนี้หยอดหน้าเน็ตนะครับพี่เหลือเปิดกระติบน้อยยกเข้ามาจอหัวเน็ตโอ้โหน้องเชียร์นะครับ ดูเหลี่ยมออกนะครับ โอ้พี่เหลือแตกมาอีกแล้วนะครับ เป็นฝั่งทางด้านสวนสยามนะครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นรองทุกแผลครับใช่นะครับบัดดีพี่ใหม่สามสีด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะกระติบน้อยนะครับยกเข้าไปมงเฉือนลงไปนะครับ เหลี่ยมนี้ถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรนะสำหรับ รีมทีมปีศาจตะกร้อนะครับ เป็นรองทั้งตัวทำแล้วก็ตัวยกด้วยนะครับ แต้ม5-10นะครับน้องเชียร์ยกเข้าไปพี่ตูบ จังหวะแกแก้ดีนะครับมีความคล่องตัวกว่าป๋าชาตินะครับป๋าชาตินี่ถ้ายกไม่ดีเนี่ยแกแก้ไม่ได้เลยนะครับแกเคลื่อนไหวช้านะพี่เหลือเปิดได้ยกเข้ามาโอ้โหหล้นเยอะเลยนะครับ น้องพี่ไปนะครับแทงไป ติดลำตัวพี่เหลือนะฮะ ฝั่งนี้เหลือ3แต้มเกมนะครับ ท้ายเกมแล้วนะครับทักทายเพื่อนๆที่เข้ามารับชมหน่อยด้วยนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะเวลาผมไลฟ์สดก็จะได้เข้ามารับชมด้วยกันนะครับลูกนี้ยกล้นไปเปิดโอกาสแล้วจะทำแต้มได้ไหมป๋าชาติลูกต่ำนะครับแต่แกโยดนะ ยังทันอยู่นะสำหรับพี่ตูบนะครับแปรข้ามไปก่อนนะครับกระติบน้อยรับยกเข้ามาลูกนี้ตีมาติดเกี่ยวพี่ไปนะครับ พี่ไปยกเข้าไปพี่ตูบหัวหลังโยงหลังไปนะครับ กระติบน้อยให้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โหนะครับมงจะจ่อฟาวนะครับป๋าชาตินะครับ หลุดไปหมดเลยนะครับสลับตัวทำแล้วก็ตัวยกนะครับตัวยกยกดีแต่ตัวทำนี่ก็ ตัวไปติดเนตนะครับ หนีไปอีกหนึ่งแต้มนะ11-5นะครับ ลูกนี้เสิร์ฟไปหาพี่เหลือตีเข่าขึ้นนะครับกระติ๊บน้อยยกเข้ามาจ่อหัวเน็ตนะครับตีดีนะครับ น้องเชียร์เกี่ยวดีมากใช่นะครับน้องเชียร์นี่พื้นนักเรียนไทยอยู่แล้วนะครับ ดีกรีนี่ไม่ธรรมดานะครับถ้าตีไม่หนักไม่แรงไม่หนีตัวจริงๆนะครับ เกี่ยวได้ตลอดนะครับ เหลือวันนี้เตะผิดฟอร์มเยอะใช่นะวันนี้ผิดฟอร์มเยอะเลยนะเพราะว่าเกม แรกนี้แพ้นะครับทำให้ความมั่นใจนี่ หายหมดเลยนะสำหรับพี่เหลือนะครับแล้วก็เป็นคู่เฉพาะกิจด้วยนะครับไม่ได้เตะตามสไตล์ของตัวเองนะครับปกตินี้พี่เหลือจะรับแล้วก็ยกเองนะครับมาเปิดบล็อกเดียวนี่เปิดยากนะครับไม่ตามสไตล์นะครับ แต้ม11-5นะครับกระติ๊บน้อยยกเข้ามาจ่อหัวเน็ตนะครับโอ้เกี่ยวได้อีกแล้วนะน้องเชียร์นะครับ พี่ตูบแปประคองหัวประคองข้ามไป ป๋าชาตินะครับโอ้โหนะครับต้องซ้ำถึงหลายครั้งนะครับ แอดมินครับเทชัยภูมิ มีพื้นไหมครับเอโอหวัดดี น้องโดด้วยนะครับโดสมคิดนะครับที่เข้ามารับชมเทชัยภูมิก็ โอ้นะพื้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับเตะนี่โอ้โหนะถือว่าเป็นเวทต้นๆเลยนะครับสำหรับลูกทำนะครับ ถ้าโดเทนี่เวท ถือว่ารับแขกได้เลยนะสนามพุทธบูชานะครับ ฝั่งธนนะครับย่านฝั่งธนนี่ถ้า ไม่ดีจริงนะครับผ่านคู่นี้ยากนะครับ แอดมินครับเทชัยภูมิมีเพื่อนไหมครับ รู้จักโดเทเปล่าโอ้โหนะฮะ มาแล้วนะสำหรับ น้องเทชัยภูมินะเทพุทธบูชานะเขาเข้ามารับชมด้วยนะครับรู้จักนะครับรู้จักเป็นอย่างดีเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจตะกร้อไฟเตอร์ด้วยนะครับ11-6นะครับห่างอยู่1ช่วงตัวเลยนะครับฝั่งนี้เหลือ2แต้มเกมนะครับยกเข้ามาป๋าชาติติดเกี่ยวแน่นอนนะฮะถ้าตีไม่ฝังนะครับพี่ตูบประคองไปกระติ๊บน้อยมีเป๋นะฮะเรียบร้อยนะขึ้นแท่นไปนะครับ12-6นะครับทิ้งห่างไป1ช่วงตัวเลยนะครับสำหรับ ฝั่งทาง ทีมงานสวนสยามนะไม่เดียวเกมนะครับ เสิร์ฟไปหาพี่เหลือนะเกี่ยวรองเท้าได้อยู่นะกระติ๊บน้อยยกเข้ามาป๋าชาติหลนนะฮะเวอร์ไม่ทันแน่นอนลูกนี้เป็นแต้มไหมปิดเกมไหม ตากหลังเท้าลูกนี้ยังแปรข้ามมาได้น้องเชียร์โอ้โหนะความพยายามนะครับเอ้ามงกลับคืนมานะสำหรับพี่ตูบนะเสียจังหวะนะครับ ยังอยู่นะยังไม่เกมหรือว่าอ่อยไม่รู้นะครับมงกลับคืนมานะครับยังไม่เกมนะครับ ยังเปิดโอกาสให้ฝั่งทางทีมงาน ปีศาจได้สู้อยู่นะครับ 6-12นะเสิร์ฟมาหาพี่ไปนะยกเข้าไปพี่ตูบลูกห่างนะตีไปติดเกี่ยวน้องกระติ๊บน้อยตักหลังเท้าไม่ทันนะครับ แอดครับจานโดมีเมีย2คนจริงไหมครับโอ้โหนะผมไม่ทราบรายละเอียดถึงขนาดนั้นนะครับ <laughs> ต้องไปถามกันเองนะโอ้โหนะ เซลกันไปเซลกันมานะครับ <laughs> อีกเหลี่ยมชุด ทีมสนามนรกขอแก้อาจสู้ได้มีพม่าชูพม่าหยองแบงค์ปีศาจพบ3คนนี้ก็มีโอกาสนะถ้าทางทีมงานสวนสยามนี่รับเหลี่ยมให้นะครับโอ้โหนะครับสู้ไม่ได้จริงๆนะครับเป็นฝั่งทางทีมงานสวนสยามนะเอาชนะไปได้นะครับอย่างขาดรอยทั้ง2เซตนะครับ โอ้โหกวาดเงินรางวัลไปไม่ใช่น้อยนะครับทีมงานสวนสยามนะครับมาสู้ด้วยนะครับเสรีไทยนะครับ ทางขานอกนะครับ ร้องอดโอยเลยตอนนี้นะขอจบไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะฮะขอปิดไลฟ์สดก่อนนะดูแลตัวเองด้วยนะครับขอบคุณ นะครับแอร์ครับผมขอบคุณนะครับก็ขอจบไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะครับถ้าเป็นคู่ที่น่าสนใจเดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับ